น้ำหนักเยอะๆแบบนี้นะครับแต่พวงมาลัยไฟฟ้าขับเบาขับง่ายแน่นอนนะเซ็นเซอร์กล้องรอบคัน360มันมีให้พี่ครบหมดนะฮะล้อหลังนะครับก็จะใส่เบรกไปด้วยเห็นไหม หน้า4หน้า6หลัง4 pot นะเปลี่ยนจานเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้ไฟมันลูกแก้วเนี่ยมันจะเลี้ยวตามวงเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะฮะเราแต่งแบบนี้นะปีหนึ่งเป็นพันคันงั้นเราชำนาญแน่นอนนะครับงั้นสังเกตเลยว่าลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะมาออกที่เกษตรนวมินทร์เนี่ยเยอะมากนะครับ12 นิ้วจอสีนะเต็มสเกลแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเข้ามาดูไอตัวหน้าจอเนี่ยก็จะบอกหมดนะครับอย่างนี้เปิดเป็นโหมดออฟโรดอยู่เนี่ยก็จะมีมุม pitch มุม toe สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่ YouTube Channel GT กอล์ฟ ตะวันนะวันนี้อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมที่มียอดขายฟอร์ดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย 3 ปีซ้อนแล้วก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่ปีที่ 4 นะฮะพี่ๆที่เข้ามาคุณผู้ชมที่เข้ามานะครับถ้ายังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel ช่องของกอล์ฟนะครับก็กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันในรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้เป็น Everest 7 ที่นั่ง Wildtrak นะครับ 4x4 ราคาอยู่ที่ 1,937,000 บาทนะฮะก็ต้องมาดูกันว่าคันนี้นะแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับรถเป็นแบบไหนแล้วทำไมถึงต้องมาแต่งที่เกษตรนวมินทร์ด้วยนะมันมีเหตุและผลอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนแล้วกันว่ารถคันนี้นะครับเรื่องของห้องเครื่องเป็นแบบไหนกันนะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับมาดูกัน เปิดฝากระโปรงนะของรุ่นใหม่นะก็จะอยู่ที่ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วนะครับเปิดให้ดู ตัวนี้นะเครื่องยนต์ที่ คุณผู้ชมจะได้กันไปนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบคู่หรือว่า bi-turbo นั่นเองนะครับก็จะมีเทอร์โบให้ลูกหนึ่งนะครับลูกเล็กลูกหนึ่งลูกใหญ่ลูกหนึ่งนะครับทำไมถึงต้องมีเทอร์โบให้เป็น2ลูกด้วยนะครับเพราะตัวนี้เป็น 2.0 ลิตรเทอร์โบเนาะเราก็จะแบ่งแยกการทำงานของตัว boost นะครับเป็น2ลูกนะครับลูกเล็กลูกหนึ่งลูกใหญ่ลูกหนึ่งเพื่อลดภาระของ boost นั่นเองนะครับไม่ใช่เป็นแบบเทอร์โบลูกเดียวตอนนั้น boost ไปทำงานหนักเกินไปในการ เร่งของประสิทธิภาพเพราะตัวนี้ให้ไปที่210แรงม้านะ torque หรือแรงบิดอยู่ที่500นิวตันนั่นเองนะครับลูกเล็กก็จะทำงานที่ย่านความเร็วต่ำนะครับลูกตัวใหญ่ก็จะทำงานที่ย่านความเร็วสูงนะถ้าเป็นภาษาของเทอร์โบนะครับก็คันนี้มันจะเป็นรอบเล็กถึงรอบกลางนะครับจะไม่ได้เน้น boost อัดยาวๆนะฮะงั้นก็จะมีเทอร์โบในลักษณะแบบนี้เทอร์โบเป็นตัว step motor นั่นเองเทอร์โบจะมี2แบบนะของเราใช้เป็น step motor นะครับสำหรับตัวเทอร์โบเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรแล้วก็ที่จะได้ไปก็ในเรื่องของตัวพัดลมหม้อน้ำนะตัวนี้นะครับพี่จะได้พัดลมหม้อน้ำเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองที่ใช้เป็นตัว delay thermo ในการทำงาน พอใช้เป็นแบบนี้นะจะได้อะไรก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับมันไม่ต้องแบ่งภาระหรือกำลังมาเลี้ยงที่ตัวพัดลมหน้าเครื่องเครื่องดีเซลแต่ก่อนมีพัดลมหน้าเครื่องนะหมุนๆนะใช้ตัวสายพานหมุนไปพอมันไม่มีภาระตัวนั้นแล้วเครื่องยนต์ก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับลดเรื่องของเสียงเครื่องยนต์นะการประหยัดน้ำมันต่างๆก็ทำได้ดีมากขึ้นกับพัดลมที่ใช้ delay ตัวใครตัวมันเนี่ยทำงานแยกกันเลยเนี่ยพัดลมก็จะทำงานได้เต็มที่นะตอบสนองในเรื่องของการลดความร้อนนะครับการระบายความร้อนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ต้องอาศัยเรื่องของรอบเครื่องในการหมุนตัวมอเตอร์พัดลมนั่นเองนะครับเป็นระบบไฟฟ้าจัดการเต็มระบบเลยพอเป็นพัดลมไฟฟ้ามันก็จะช่วยในเรื่องตัวนี้ด้วยนะถ้าพี่ๆนะครับสังเกตรถดีเซลสมัยก่อนขับยาวๆสมมติว่าพี่ขับรถเลยจากกรุงเทพ ไปเชียงใหม่ทีเดียวไม่พักเลยนะ พี่ไปจอดรถเชียงใหม่เลยทีเดียวถึงที่พักถึงโรงแรมจอดรถปึ้งดับเครื่องนะครับรถล็อกเรียบร้อยพัดลมมันไม่ดับด้วยนะพัดลมมันจะยังทำงานต่อเนื่องนะครับหมุนระบบระบายความร้อนจนกว่าระบบการทำงานของเครื่องยนต์ระดับความร้อนเนี่ยอยู่ในค่าที่ปลอดภัยนะครับตัวพัดลมมันก็จะดับเครื่องนะครับดับตัวพัดลมไปนั่นเองนะครับพี่ไม่ต้องไปถ้าเป็นสมัยก่อนนะพี่ใช้รถดีเซลสมัยก่อนขับยาวๆจะสังเกตจะต้องมีการจอดเขาเรียกว่า warm down เปิดฝากระโปรงจอดทิ้งไว้10นาที15นาทีเพื่อ warm down เครื่องยนต์ก่อนที่จะดับเครื่องงั้นตัวนี้ไม่ต้องแล้วเป็นระบบแบบพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะฮะได้ไปแล้วก็เรื่องของเบรกนะมองมาเนี่ย เข้ามาดูใกล้ๆตัวเบรกจะเป็นเขาเรียกว่าระบบเบรกที่เป็น Electronic Brake Booster นะครับไม่ใช่หม้อลมเบรกแล้วซึ่ง Ford ก็มีอยู่นะแบบหม้อลมก็มีแบบ Electronic Brake Booster หรือเบรกไฟฟ้าก็มีทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้นะตัวนี้ระบบเยอะมาก Adaptive Cruise Control ช่วยเบรกต่างๆป้องกันพลิกคว่ำต่างๆนะครับจะสังเกตเนี่ยตัวนี้นะมันจะมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยระบบเบรกจะสั่งงานการจ่ายน้ำมันเบรกไปที่แต่ละล้อ4ล้อเป็นอิสระต่อกันเลยนะครับงั้นการเราเบรกในสถานการณ์ต่างๆนะการเลี้ยวเบรกในโค้งนะครับน้ำมันเบรกแต่ละตัวเนี่ยมันจะจ่ายไม่เท่ากันนะครับไปที่ละล้อกำลังเป็น 10% 70% 80% ตามลักษณะของล้อมันทำให้การเข้าโค้งการใช้เบรกต่างๆทุกย่านความเร็วทุกโหมดการขับขี่ไอ้6โหมดที่มีอยู่ในรถเนี่ยมันจะเบรกไม่เหมือนกันสักอันเลยนะครับงั้น Electronic Brake Booster จะใช้ควบคุมตรงนั้นนะครับทำให้การเบรกต่างๆมันปลอดภัยต่อการขับขี่และการใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะฮะตัวนี้ Electronic Brake Booster ที่พี่จะได้ไปนะครับมาดูเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะแบตเตอรี่เนี่ยในรถ mass ทั่วไปนะแบรนด์ mass ทั่วไปเลยนะครับจะไม่มีให้แน่นอนในเรื่องของ AGM แบตเตอรี่นะครับในรถลักษณะแบบนี้นะซึ่ง Ford ให้เป็น AGM แบตเตอรี่นะเป็นแบตที่คุณภาพดีสุดณปัจจุบันและชนิด AGM นะมันดียังไงมันจะเป็นแบตที่จ่ายไฟได้ลึกจ่ายไฟได้นิ่งและเสถียรที่สุดนะครับซึ่งตัวนี้ให้กำลังมาที่ 80 แอมป์ 800 CCA ด้วยไอ้ CCA เนี่ยใช้ในเรื่องของการสตาร์ทนะซึ่งให้มาสูงมากนะเยอะมากเลย 800 CCA บอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับ ไอ้ CCA เยอะๆเนี่ยมันดียังไงนะใช้ในเขาเรียกว่ามันจะสตาร์ทได้ง่ายขึ้นในสภาพอากาศที่ติดลบ หรืออากาศเย็นจะจัดหนาวจะจัดนะซึ่งพี่ๆก็บอกนะลูกค้าก็บอกเข้ามาดูนะครับแล้วประเทศไทยมันหนาวตรงไหนนะตอนนี้ก๊อฟก็ถ่ายอยู่นะเหงื่อหยดท่วมตัวไปหมดแล้วนะครับพี่ลองนึกนะว่าคันนี้นะครับเขาประกอบที่ไทยก็จริงนะแต่ว่าถูกส่งออกไปที่เวียดนามด้วยไปที่ออสเตรเลียด้วยนะครับส่งออกไปทางยุโรปซึ่งสภาพอากาศบ้านเขาหนาวกว่านี้เยอะหรือบ้านเราอ่ะคนใช้ภาคเหนือหน้าหนาวนะครับอากาศเย็นกว่าที่กรุงเทพแน่นอนนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทำให้พี่สตาร์ทรถได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะตัว 800 CCA แล้วก็แผ่น grid แผ่นซีลตัวน้ำกลั่นต่างๆนะครับมันถูกออกแบบมาอย่างดีมันจะไม่มีการกระเด็นกระดอนกระชอกออกมานอกตัวแบตไปหยดเลอะตัวบูทตัวน็อตต่างๆทำให้เกิดคราบตะกันคราบสนิมต่างๆตัวนี้ไม่มีแน่นอนนะซีลมาอย่างดีนะครับ AGM แบตเตอรี่ที่ได้ไปถัดมาเนี่ยถ้าพี่เข้ามาดูใกล้ๆนะครับเรื่องของท่อแอร์ Ford เนี่ยออกแบบท่อแอร์มาเขาเรียกว่าแยกฝั่งเลยนะโซนนี้มันจะพวกนี้ท่อพวกนี้มันจะไม่ค่อยร้อนนะครับงั้นท่อแอร์ที่พาดผ่านมาในจุดนี้นะครับมันจะทำให้รถ Ford เนี่ยเป็นรถที่มีแอร์เย็นที่สุดกล้าพูดเลยนะเพราะรถ Ford เองเป็นรถที่มีการปรับแอร์ manual อุณหภูมิต่ำที่สุดเลยก็คือ 15.5 องศานะในแบรนด์อื่นไปดูนะครับให้เทียบได้นะครับลองไปกดดูเยอะสุดเนี่ยมันอยู่ประมาณ 18.5 องศาแต่ของ Ford เนี่ยอยู่ที่ 15.5 องศานะครับเกิดจากตัวนี้แหละการดีไซน์นะครับท่อแอร์ที่แยกมานะไปดูแบรนด์อื่นนะบางแบรนด์เนี่ยท่อแอร์นี่พาดขวางช่วงเครื่องเลยรถมันจะไปเย็นเร็วได้ยังไงนะครับแอร์มันจะไปทำความเย็นเยอะๆได้ยังไงนั้นรถ Ford เนี่ยนี่คือสาเหตุที่เป็นรถที่มีแอร์ที่ปรับได้เย็นที่สุดแล้วก็ทำความเร็วเรื่องของแอร์นะครับให้มันเย็นได้เร็วที่สุดนั่นเองนะแยกมาร้อนเย็นแยกกันชัดเจนแล้วก็ ถ้ามองดูดีๆนะห้องเครื่องตัวใหม่เนี่ยตรงนี้มันจะโล่งมากเลยนะครับห้องเครื่องเนี่ยมันโล่งมากแล้วก็เราจะชิดเรื่องของห้องเครื่องเนี่ยไปให้ชิดกับ body ตัวรถที่สุดนะครับการออกแบบแบบนี้นะ จุดประสงค์หลักของการออกแบบเลยคือป้องกันเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุในการชนด้านหน้า นะครับข้างหน้าเนี่ยมันจะมีคานแข็งอยู่นะฮะเกิดชนด้านหน้ามาชนมาปั้งเรียบร้อยนะครับติดคานแข็งอยู่แต่มันยังไม่เข้าห้องเครื่องนะคุณลูกค้านะครับหรือผู้ชมที่เข้ามาดูนะนึกภาพตามพอชนปึ้งนะครับแล้วมันไม่เข้าห้องเครื่องห้องเครื่องเดียยังทำงานได้เป็นปกติอยู่เราก็สามารถที่จะชิดรถเข้าข้างทางได้รถยังพอที่จะประคองนะครับให้เข้าข้างทางเข้าริมถนนได้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเราลงมาดูเหตุการณ์ต่างๆนะครับนี่คือจุดประสงค์เลยของการออกแบบห้องเครื่องที่ชิดกับตัว body แบบนี้นะครับเรื่องของการอุบัติเหตุในการชนนั่นเองให้เครื่องมันยังสามารถที่จะทำงานแล้วก็ประคองรถได้อยู่นั่นเองอะ ห้องเครื่องนะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับโช้คฝากระโปรงนี่ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้แล้วเรียบร้อยนะฮะมาดูในจุดอื่นกันนะครับคันนี้ Everest Wildtrak ก็ชุดแต่งแล้วกันนะ เรื่องของชุดแต่งนะคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็น FORD ลูกค้าเนี่ยนะอยากได้แบบไหนนะครับก็บอกกันมานะครับอันนี้เน้นเป็นแบบ all black หรือดำเงาหมดเลยกระจังหน้า FORD ก็ใช้เป็นสีดำเงานะครับฟอนต์เป็นสีดำเงาเปลี่ยนหมดแบบนี้ส่วนในไฟตัวนี้เนี่ยเลือกเป็นสีขาวจริงมันมีสีส้มด้วยนะครับอยากได้แบบไหนก็บอกก๊อฟมานะจะเอาสีส้มหรือเอาสีขาวนะครับในส่วนของไฟหน้าก็ใส่ชุดครอบแล้วก็ตัวไฟตัวนี้ที่เป็นลูกแก้วเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่า Matrix LED ไฟมันท็อปสุดแล้วอ่ะมันโคตรหล่อมันโคตรเท่มันอัจฉริยะนะครับไฟตัวนี้ของ Ford นะตัวใหม่ Performance มันทำให้หมดทุกอย่างมันไม่ใช่แค่เปิดปิดไฟเองเปิดปิดไฟสูงต่ำเองอันนั้นมันเด็กๆนะมันกระจอกไปนะครับตัวนี้ไฟมันลูกแก้วเนี่ยมันจะเลี้ยวตามวงเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะฮะแล้วก็มีการรวมแสงขับช้าเนี่ยมันจะรวมแสงให้ใกล้ๆนะจะได้มองเห็นทัศนวิสัยใกล้ๆได้ชัดเจนเราขับช้าอยู่พอเราใช้ความเร็วนะครับมันก็จะแปรผันการรวมแสงไปข้างหน้านะกระจายให้เห็นทัศนวิสัยนะแบบไกลๆเนี่ยได้ชัดมากขึ้นนะครับบวกกับมีไอตัวไฟดวงเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าไฟกระจายแสงมุมต่ำนะเวลาเราเข้าโค้งเราเลี้ยวนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ว่าต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะไม่งั้นไอไฟนี้มันไม่ติดนะครับพอไฟนี้มันติดปุ๊บมันจะทำให้ทัศนวิสัยฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายที่เราเลี้ยวไปเนี่ยมันจะยิงแสงเข้าไปนะมุมต่ำนะครับแต่ว่ามันจะกว้างทำให้เราเข้าโค้งต่างๆนะครับขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะ Daytime Running Light ทุกอย่างมีให้ครบหมดนะในตัวนี้นะครับเรื่องของตัว Matrix LED แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ภูมิใจนำเสนอนะฮะเรื่องของกล่องเรดาร์นะภูมิใจนำเสนอยังไงนะครับรถฟอร์ดคันนี้นะฮะ Everest Wildtrak นะราคา1.9 ล้านกว่าตีไป2ล้านแล้วกันรถไม่เกิน2ล้านพี่ได้กล้องที่เป็นระบบที่เป็นกล่องเรดาร์ด้วยนะครับใช้ในเรื่องของ Cruise Control นะ Adaptive Cruise Control ป้องกันการชนตรวจจับรถต่างๆทำงานคู่กับกล้องบนตัวกระจกด้านบนนะไอ้กล้องกระจกด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าตัวกล้องระบบ ADAS นะซึ่งแบรนด์อื่นก็มีกันทั่วไปแต่เขาจะมีและเขาจะไม่มีตัวกล่องเรดาร์ไงบางคันนะรถบางแบรนด์นะ2ล้านกว่า3ล้านกว่าไอ้กล่องเรดาร์ก็ไม่มีนะครับซึ่ง ADAS ข้างบนถามว่ามันใช้ทำอะไรนะครับก็ใช้จับไอ้ตัวเส้นปลุถนนนี่แหละนะครับเส้นปะถนนต่างๆนะป้องกันพวกตรวจจับตัวรถนะรถออกนอกเลนต่างๆมีระบบ ADAS ช่วยดึงช่วยกลับเข้ามานะครับแต่ถ้า เรามีเฉพาะกล้องอย่างเดียว นึกภาพนะครับมีกล้องอย่างเดียวมันเหมือนเรามีแค่ตาอย่างเดียวแล้วฝนมันตกหนักๆอะนะฝนมันตกหนักๆพี่มองทัศนวิสัยข้างหน้ามันไม่เห็นไอ้กล้องเนี่ยมันไร้ค่าไปแล้วนะสิ่งที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องเรดาร์ยังคงทำงานในระบบนี้อยู่นะซึ่งช่วยให้นะครับคุณลูกค้านะปลอดภัยมากขึ้นนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมที่เข้ามาดูเนี่ยขับรถอยู่เกิดฝนตกหนักๆเกิดหมอกลงหนักๆนะพี่บอกว่าไฟตัดหมอกก็มีนี่ถ้าหมอกลงหนักจริงๆนะพี่ที่ขับรถในสถานที่ที่หมอกลงหนักจริงๆพี่จะรู้ว่าไอ้ไฟตัดหมอกเนี่ยแม่งไร้ค่าเลยนะแม่งตัดไม่ได้จริงนะครับยกเว้นพี่จะไปติดเขาเรียกว่าไฟเปีย ที่มันเป็นไฟตัดหมอกมืออาชีพอะดวงเป็นหมื่นอะไอ้อย่างนั้นตัดจริงนะครับพี่ต้องไปติดตัวนั้นเพิ่มงั้นสิ่งนี้มันจะช่วยพี่ได้นะบางคนบอกว่า Adaptive พี่ไม่ได้ใช้เนี่ยพี่จะได้ใช้ในเหตุการณ์แบบนี้รถติดเยอะๆหมอกลงหนักฝนตกหนักๆนะหมอกลงหนักๆที่มองไม่เห็นระบบตัวนี้นะพี่กดเปิดไปเลยนะครับเรดาร์มันจะทำงานแทนตาพี่ได้เกิดเหตุฉุกเฉินรถมันจะชะลอรถมันจะเบรกได้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะตัวนี้ Adaptive Cruise Control ที่มีเรดาร์ควบคู่งั้นตัวนี้ฟอร์ดให้พี่ไปแล้วบอกเลยว่ามันดีมากๆขับต่างจังหวัดสบายๆนะช่วยลดภาระการขับได้ด้วยนะครับสำหรับตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็ เรดาร์ปกติมันมี4จุดใช่ไหม คันนี้เนี่ย Everest Wildtrak มันมีให้6จุดมันก็จะช่วยมีระบบในเรื่องของระบบถอยจอดนั่นเองนะครับถอยจอดอัจฉริยะปล่อยมือได้เลยเดี๋ยวมันถอยให้นะเข้าซองให้90องศานะครับเทียบข้าง180องศามันทำให้ได้ทั้งหมดเลยนะมาถึงชุดแต่งนะวิกเตอร์ตัวนี้นะครับติดชุดแต่งสเกิร์ตไปเรียบร้อยนะครับพี่ก็บอกแน่นอนติดแบบนี้มีปัญหาไหมในขับนี่มาบ่นกันลืมๆเลยนะว่าติดแล้วมีปัญหาเซ็นเซอร์ร้องชุดแต่งนู่นนี่นั่นกระจอกอะไรก็ว่ากันไปนะผู้เชี่ยวชาญทางด้านอินเทอร์เน็ตแต่ก๊อฟถามก่อนนะครับว่าแบรนด์เหล่านี้นะที่เขาทำชุดแต่งมาพี่ว่าเขาทำชุดแต่งแบบไหน เอาดินน้ำมันดินเหนียวมาปั้นไหมหล่อกันเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับเขาใช้เครื่อง 3D scan ซึ่งมีความแม่นยำสูงมากๆงั้นสิ่งที่เกิดเลยนะครับนี่คือข้อที่ก๊อฟจะบอกว่าทำไมถึงต้องมาแต่งที่เกษตรนวมินทร์มันเกิดจากการ human error พี่นึกออกว่าชุดแต่งพวกนี้ถ้ามันติดตั้งไม่ชำนาญนะไม่เซียนวางตำแหน่งพวกนี้ พลาดไปแค่มิลเดียวนะครับเซ็นเซอร์มันร้องทันทีเลยเซ็นเซอร์มันรวนทันทีงั้นนี่คือสาเหตุที่ต้องแต่งกับโชว์รูมนะครับที่มีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญในการแปะชุดแต่งติดตั้งชุดแต่งต่างๆให้มันรถทำงานได้อย่างมีระบบเหมือนเดิมนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆระบบต่างๆทำงานได้เหมือนเดิมมันคือตรงนี้นะงั้นนี่คือสาเหตุนะครับที่ต้องมาแต่งที่เกษตรนวมินทร์นะครับแล้วก็ต้องซื้อกับ GT กอล์ฟ ตะวันด้วยนะเดี๋ยวดูแลให้เก็บทุกงานเนี้ยบๆนะครับด้านหน้าก็แต่งไปแบบนี้ all black ทั้งหมดเลยนะครับซุ้มล้อก็ของวิกเตอร์เขาทำสีดำเงาไปนะครับ ส่วนตัวล้อช่วงล่างพวกนี้เปลี่ยนหมดนะครับคันนี้เขาเรียกว่าตัวโหลดเลยนะครับจัดเต็มเป็นสุลต่านนั่นเองนะชุดตัวโช้คเนี่ยเปลี่ยนหมดเปลี่ยนปีกนกด้วยเพราะว่ามีการโหลดลงต้องเปลี่ยนปีกนกมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแค่ปีกนกนะเปลี่ยนตัวโช้คนะครับตัวนี้ใช้เป็นของ Profender OEM 2.5 ตัวก้านตัวใหญ่เลยเหมือนก้าน Raptor นะครับโช้คก้าน 2.5 มาแล้วก็มี sub tank แยกเข้าไปนะเปลี่ยน sway bar ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนตัว strut ปรับระยะมีตัวสปริงค่า K นะครับต้องเปลี่ยนให้ครบเซตตัวนี้นะเพื่อที่การทำงานการขับขี่รับรองว่า performance เนี่ยมันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมแน่นอนพอโหลดลงไปแล้วนะครับใส่120แล้วก็ยาง RT ที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา 275 55 ยางเดิม 55 ติดแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดปัญหา นะฮะติดซุ้มแน่นอน นะครับแต่ว่าติดที่เกษตรนวมินทร์นะครับบอกเลยว่าเราปาดซุ้มพวกนี้เก็บให้ละเรียบร้อยนะครับเก็บเนียนกริบนะครับไม่มีปัญหานะ 100% ยังไงก็เก็บเนียนนะไม่ดูทุเรศทุลังแน่นอนเพราะว่าเราปาดเป็นร้อยคันเดือนเดียวนะเป็นร้อยๆคันนะครับเราแต่งแบบนี้นะปีหนึ่งเป็นพันคันงั้นเราชำนาญแน่นอนนะครับงั้นสังเกตเลยว่าลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะมาออกที่เกษตรนวมินทร์เนี่ยเยอะมากนะครับนี่คือสาเหตุนะของการที่ต้องแต่งที่เรานั่นเองนะครับพอใส่ยางตรงนี้นะครับเก็บซุ้มอะไรเรียบร้อยยาง RT ก็เป็นยางลุยชนิดหนึ่งนะครับกึ่งลุยกึ่ง on-road นะเขาเรียกว่ามีเสียง บอกเลยว่ามันยังมีเสียงอยู่แต่มันไม่ได้โหนวกหูน่ารำคาญเหมือนยาง MT เหมือนวิ่งกับรถ10ล้อวุ้ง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 ไม่ใช่ RT มีเสียงนิดหน่อยแต่เปิดเพลงอะไรก็ทำงานนะครับแล้วก็ขับรถใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว แล้วก็ล้อตัวนี้ใช้เป็นล้อ Wake Flow Forming นะครับเป็นล้อเขาเรียกว่าล้อเบาเทคโนโลยีการหล่อเนี่ยมันมีหลายแบบอันนี้เขาเรียกว่าการหล่อแบบ Flow Forming นะครับคือใช้เหล็ก 6061 อลูมิเนียมนี่แหละขึ้นรูปชิ้นเดียวเลยไม่มีเหล็กมาประกบเป็นชั้นๆเอาตัว 601 เข้าไปแล้วก็กัดออกมาให้มันเป็นทรงแบบนี้ล้อก็จะมีน้ำหนักเบานะครับมีความเหนียวมีความแกร่งแล้วก็มีน้ำหนักเบาพอล้อมันเบาทุกอย่างเนี่ยมันลดภาระการทำงานของโช้คด้วยนะครับแรงสั่นสะเทือนมันก็จะเข้าไปถึงโช้คเนี่ยน้อยกว่าล้อปกตินะครับโช้คมันก็จะพร้อมเขาเรียกว่ามัน firm ตัวตลอดเวลาโช้คไม่ร้องเกินไปนะฮะการขับขี่รถมันก็จะนุ่มมันก็จะ firm ตลอดเวลาการทำงานนะตัวล้อตัวนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ใส่ไปล้อเวกแล้วก็เบรกนะใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ ถามว่าเบรกเดิมมันดีไหมติดรถมามันดีเบรกเดิมมันดีนะครับหน้า4หลัง2เขาเรียกตัว pot ลูกสูบนะแต่ทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าลูกค้าที่เขาซื้อรถประเภทนี้นะ2ล้านกว่าแต่งอัดๆแบบเนี้ยเขาขับรถยุโรปมาหมดแล้วนะฮะเขาขับเบนซ์เขาขับ BM มาหมดแล้วเวลาเขาซื้อแบรนด์พวกนี้นะพวกเบนซ์พวก BM นะครับเขาไม่ซื้อรุ่นปกติเขาก็ซื้อ AMG เขาซื้อตัว M Sport นะครับซึ่งพวกนี้มันได้อะไรมันก็ได้ชุดเบรกพิเศษมานะครับซึ่งไอ้เบรกพวกนี้มันออกแบบมาให้ การเบรกเนี่ยมันดีมากขึ้นนะครับมันนุ่มนวลระยะเบรกมันสั้นลงนะครับระยะยุบระยะดูดต่างๆเนี่ยมันดีกว่าปกติอยู่แล้วแล้วก็รองรับกับการที่ขับขี่ที่ความเร็วสูงนะฮะเพราะว่าเบรกเดิมโรงงานเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เราสำหรับขี่เร็วๆแล้วเบรกอ่ะเบรกมันจะจึกแล้วก็ระยะมันจะไม่ได้งั้นใส่ตัวนี้ไปนะครับมัน firm กว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ข้างหน้าเนี่ยปั๊มมันเป็น6 pot นะจานต่างๆแล้วก็ใส่ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้เป็นตัว Brembo 20Z แล้วก็ทำสีเอาอยากได้สีอะไรก็บอกกันมานะครับเป็นสีดำตัวหนังสือสีแดงนะเพราะว่า ต้องบอกว่าไอ้เบรก แบบนี้นะมันไม่มีอ่ะมือหนึ่งเบิกมือหนึ่งสำหรับ Ford ไม่มีนะครับเขาไม่ได้ทำมาสำหรับ Ford จะเป็น Fortuner จะเป็น m ิ X จะเป็นเบรก custom ทั้งหมดคือเบรกแท้นั่นแหละนะครับเราเบิกมาแล้วก็เอามาแต่งเอามาเปลี่ยนจานต่างๆเปลี่ยนไซส์ต่างๆเพื่อให้มันติดตั้งได้กับรถประเภทนี้นะครับซึ่งมันมีหลายแบบนะราคาพวกนี้หลายแสนนะครับแต่ถ้าของจีนก๊อปมันก็มีนะสังเกตดีๆพี่ต้องระวังนะครับไอ้พวกถูกๆนะพี่จะเจอจีนก๊อปเข้าไปขับไปเบรกปั๊มแตกไปก็แล้วแต่พี่นะซวยเอานะครับงั้นต้องเลือกด้วยนะครับว่าจะเอาแบบไหนตัวนี้ก็ติดไปพอมันเป็นลูกสูบ6 pot เวลามันจับเนี่ยมันจับไม่ได้ทีเดียวพร้อมกัน6ตัวนะแต่ละขนาดลูกสูบก็ไม่เท่ากันด้วยมันจะทยอยจับตามเบรกไฟฟ้าที่มันถูกสั่งงานมาตามแรงเบรกที่มันถูกกระจายเข้ามานะครับงั้นตัวนี้เบรกมันก็จะดีมากขึ้นหนึบมากขึ้นการใช้ความเร็วกับตัวเบรกก็จะสัมพันธ์กันมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือสาเหตุที่เขาต้องเปลี่ยนเบรกใส่กันไปแบบนี้นะสำหรับตัว 20Z นะครับมาถึงด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับตัวนี้ก็ทำอะไรกันไปนะราวหลังคาปกติราวหลังคาเนี่ยมันเป็นสีเทานะครับตัวนี้ก็ all black ก็ wrap ไปนะครับเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยแล้วก็กระจกข้างด้วยกระจกข้างปกติมันจะเป็นสีนี้ เขาเรียกว่าสีเทากาไฟนะครับในรุ่น Wildtrak ลูกค้าอยากได้ all black ก็ wrap กระจกข้างให้เป็นสีดำเงาไปรวมถึงไอตัวบันไดข้างด้วยนะครับด้านใต้เนี่ยปกติเป็นสีบรอนซ์นะอันนี้ก็ wrap ให้เป็นสีดำเงานะครับเก็บงานให้สวยๆแบบนี้นะฮะมันก็จะได้ดูเป็นสีโทน all black ทั้งหมดตัวที่ตัวข้อมือเปิดด้วยนะฮะเดี๋ยวอนุญาตแป๊บหนึ่งนะขัดตามากเลยมันยังแต่งไม่เสร็จนะก็เอามารีวิวให้ก่อนนะครับดึงออกมานี่ทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะแล้วก็ตัวล้อหลังนะครับก็จะใส่เบรกไปด้วยเห็นไหมหน้า4หน้า6หลัง4 pot นะเปลี่ยนจานเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะฮะตัวนี้ปกติมันไม่มีนะเราติดตั้งเพิ่มไปนะครับเบิกเป็นตัวชุดเบรกตอนนี้น่าใช้เป็นของ Tesla นะครับเบิกของ Tesla แล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ จานหน้า 410 จานหลัง 400 ทำพับสีดำปั๊มสีดำแล้วก็ตัว Brembo ทำสีแดงนะครับจัดให้สวยๆนะเรียบร้อยไปนะนี่คือการแต่งนะด้านข้างแล้วก็ตัวเบรกหลังที่เราเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมาดูตัวชุดแต่งด้านท้ายกันนะก็ทำอะไรไปบ้าง คันนี้ก็มีการเขาเรียกว่าติดตัวสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ด้านท้ายของชุดวิกเตอร์เพิ่มเติมเข้ามานะถามว่ามันได้ประโยชน์หลักกลศาสตร์หลักลมอะไร aerodynamic ได้ไหมไม่ได้เลยได้สวยอย่างเดียวได้สวยได้เท่ตามที่ชอบนะครับก็ติดตั้งเข้ามาแบบนี้ส่วนไฟท้ายก็ wrap เป็นสีชาให้นะครับซึ่งการ wrap ตัวไฟท้ายไม่ได้เอาสติกเกอร์ปกติกระจอกกระจอกก็ง่อยมาติดให้นะเป็นสติกเกอร์เฉพาะสำหรับติดรถ wrap ไฟโดยเฉพาะนะครับมันจะไม่ขึ้นฝ้านะมันจะไม่เป็นด่างไม่เป็นดวงนะครับแล้วก็ wrap เป็นสีชาแบบนี้นะครับ wrap โซนนี้ไปนะครับก็จะได้ไฟอย่างที่เห็นกับคู่กับตัวไฟ Signature นะ LED ของตัว Ford นั่นเองนะครับ ด้านท้ายก็เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะฮะ เรียบๆไปแบบนี้เลยลูกค้าไม่เอาท่อหลอก เนาะปกติมันจะมีท่อหลอกลูกค้าไม่เอาก็ไม่ต้องติดนะครับไม่ต้องประกอบท่อหลอกมาแล้วก็ทำเป็นสีดำเงาไปแบบนี้นะครับทั้งคันเลยเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวขอเปิดก่อน โหของเพียบเลยดูข้างหน้าแล้วกัน ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะสีดำ เดินด้วยตัวด้ายสีส้ม เดี๋ยวเป็นเนื้อไฟมันติดไหม ขึ้นไหมไฟ ตัวไฟ ambient นะครับในรถเนี่ยก็จะมีไฟ ambient ให้ด้วยเป็นสีฟ้าแบบนี้นะพวกรถเบนซ์พวกอะไรมันก็จะมีสีแบบนี้แหละเขาเรียกไฟ ambient แต่เขาจะเปลี่ยนไฟได้นะเปลี่ยนสีได้ของ Ford เปลี่ยนไม่ได้แต่มันจะหรี่แสงเพิ่มความสว่างลดความสว่างต่างๆของไฟ ambient ให้นะครับ นะแน่นอนก็จะเป็นแบบนี้ พอขึ้นมาเสร็จรถแบบนี้เลยคือได้เลยเนี่ยนะคุณผู้ชมได้เลยก็คือเรื่องของเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับ8ทิศทางให้คู่หน้านะปรับขึ้นปรับลงปรับซ้ายปรับขวาเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าปรับให้เข้ากับสรีระนะครับคู่กับตัวพวงมาลัยที่มันปรับสีทิศทางอย่างนี้ดึงขึ้นดึงลงยุบเข้ายุบออกนะครับแบบนี้ได้ปรับได้ นะก็เท่ากับว่าพี่จะส่วนสูงเท่าไหร่ลักษณะรูปร่าง body เป็นแบบไหนก็จะเซตให้มันเหมาะกับการขับขี่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวจอเนี่ยก็จะได้จอใหญ่ๆเลยนะครับจอหน้าจอกลางเนี่ย12 นิ้วจอสีนะเต็มสเกลแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเข้ามาดูไอตัวหน้าจอเนี่ยก็จะบอกหมดนะครับอย่างนี้เปิดเป็นโหมดออฟโรดอยู่เนี่ยก็จะมีมุม pitch มุม toe การขับเคลื่อนล้อมันตรงไหมมันหมุนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวก็หมุนล้อตรงก่อน นี่ดูล้อตรงได้นะตรงนี้ 0%นะครับเมื่อกี้ล้อมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะตัวเลขมันก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอกลางใหญ่ๆ 12.4 นิ้ว Sync 4A แบบนี้นะครับซึ่งไอ้หน้าจอเนี้ยมันก็ทำงานได้หลายอย่างเลยอันนี้มีระบบ zone lighting ด้วยในตัว Euro 5นะครับเปิดแสงนอกรถอ่ะเวลาไปตั้งแคมป์ให้แสงมาส่องซ้ายส่องขวาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่เราไปดูกล้องนี่กล้อง 360 นะครับ ก็จะมีระบบกล้องให้ดูนะทิศทางของกล้องต่างๆอุ้ยตกใจ ดูกล้องตรงมุมล้อหลังนะครับนี่ดูมุมล้อหลังนะเราก็จะดูว่าเวลาขับเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าสิ่งกีดขวางไหมมีรถมีอะไรไหมใกล้ๆมุมชิดต่างๆนะครับเราก็ดูแบบนี้ได้นี่นะครับกล้อง 360เสร็จแล้วมีตัวออฟโรดนะครับปุ่มออฟโรดก็จะอยู่ตรงนี้นะตัวเกียร์เป็น e-shifter นะครับ นี่เกียร์เป็น e-shifter แบบนี้นะครับ e-shifter ไฟฟ้ามีบวกมีลบมีโหมดตัว D มีโหมดตัว M ปรับเป็น manual ได้นะครับเรื่องของจุดชาร์จเป็น wireless charge ต่างๆมีให้ครบหมดนะ Air Auto นะครับแอร์ไฟฟ้าปรับแยกซ้ายขวามีครบหมดเบรกมือไฟฟ้าได้ไป แล้วก็ระบบขับขี่เนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับจะปรับขับ2ความเร็วสูง4ความเร็วสูง4ความเร็วต่ำได้หมดเนี่ยมีโหมดหมุน เปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับเวลาหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอกลาง นี่แบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมมันก็จะมีกราฟิกขึ้นมานะครับโหมดนู่นนี่นั่นโหมดซ้ายโหมดล่องนะรถก็จะเปลี่ยนพื้นก็จะเปลี่ยนอย่างเช่นเราเปลี่ยนเป็นถนนลื่นนะครับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บรถมันก็จะตัดเข้าระบบขับ4ให้เลยนะครับนี่มันขึ้นขับ4แล้วนะเดี๋ยวมาดูที่ตัวเปลี่ยนตัวเกียร์นะฮะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว ขับ4ให้นี่ตัวนี้พี่ไม่ต้องกดเลยนะมันปรับให้เองหมดเลยนะโหมดอัจฉริยะนะครับนึกไม่ออกหมุนโหมดอย่างเดียวนะแล้วหมุนกลับไปปกติแล้วก็หมุนก่อน ปุ๊บปกตินะครับมันจะขับไปกลับ2ให้ ปุ๊บนี่เห็นไหมขับกลับไปที่ตัวขับ2ให้เรียบร้อยแล้วนะโหมดการขับขี่ต่างๆพวกนี้ก็ดูได้เยอะแยะมากมายนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเขากดให้ดูตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า Euro 5นะครับ เป็นตัว Euro 5นะซึ่งพี่หลายคนไม่รู้ Euro 5เนี่ยมันต้องเติมเขาเรียกว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับแล้วเขม่าเรื่องของตัว AdBlue นะไม่ต้องเติมบ่อยขนาดนั้นหรอกนะครับอย่างอันนี้เขาเติมมาแกลลอนเดียวนะครับเติมเต็ม2แกลลอนเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ที่ 15,000นะอันนี้แกลลอนเดียวมันก็มาที่ 7,000 งั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องเติมบ่อยขนาดนั้นนะครับเรียกว่าเติมเต็มกันเลย2แกลลอนทีนึงก็แทบจะเติมทุกครั้งที่เข้าเช็คระยะนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปกังวลมันนะให้ตัว AdBlue แล้วก็ไม่กี่บาทนะตกลิตรละ80 บาทแค่นั้นเองนะครับ การใช้งานก็เลือกเป็นค่าใช้จ่ายก็ประมาณสัก กิโลแล้วเท่าไหร่อ่ะ8 สตางค์ประมาณนี้นะนี่คือหน้าจอกลางของเขาหน้าปัดเดินไมล์นะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแน่นอนนะครับมันเบามันขับง่ายเนี่ยมันหมุนมือเดียวนะครับจะขับรถเล่นพาแฟนไปพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวนะครับก็ไม่ต้องกังวลว่ารถใหญ่ๆเนี่ยรถฟอร์ดเนี่ยเต็มเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 2.5 นะ 2.5 ตันนะ 2,500 กิโลน้ำหนักเยอะๆแบบนี้นะครับแต่พวงมาลัยไฟฟ้าขับเบาขับง่ายแน่นอนนะเซ็นเซอร์กล้องรอบคัน360มันมีให้พี่ครบหมดนะฮะเกียร์ไฟฟ้าทุกอย่างมีให้ครบนะแอร์แบ็ก7ลูกต่างๆนะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับแล้วก็ภายในหรูๆแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นในรุ่น Wildtrak นะตัวผ้ารองหลังคาเป็นสีดำแล้วก็นี่ม่านไฟฟ้านะฮะ ไว้ดูวิวนะเด็กๆชอบ ขับรถนะออกต่างจังหวัดอากาศดีๆหน่อยนะครับเปิดแบบนี้นะห้องโดยสารด้านหลังตอน2ตอน3โล่งเนี่ยสบายๆนะครับขับรถท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะฮะตัวนี้มีให้และรอนนะครับเรียกว่าสะดวกสบายก็ครบหรูหราก็ครบในรถราคาที่ไม่เกิน2 ล้าน ปิดไปนะครับและคันนี้ที่ก็บอกว่าโหลดลง2นิ้วนะครับส่วนเขาเรียกว่าส่วนสูงหรือว่า ของตัวรถเนี่ยมันก็จะลดลงนะเดี๋ยวดูตอนก๊อฟลงรถนะฮะนี่ลงง่ายๆแบบนี้เลยนะครับงั้นพี่ๆที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เขาแบบขึ้นรถอะไรต่างๆลำบากเนี่ยก็ควรที่จะโหลดรถลงไปแบบนี้นะครับเพราะว่าการขึ้นลงมันสะดวกมากขึ้นแล้วก็เซตให้มันดีนะการขับขี่มันก็ยังนุ่มนะครับไม่กระแทกกระทันแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับ Everest Wildtrak แล้วก็ราคาที่ก็บอกไปเนี่ย1937เนี่ยไม่รวมแต่งแบบนี้นะพวกนี้มีแต่งเพิ่มอีกแน่นอนนะครับสนใจรายละเอียดก็เดี๋ยวคุยกันแล้วกันนะครับที่เบอร์ด้านล่างเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้พี่ๆที่อยากออกรถนะก็โทรหาก๊อฟเลยนะปรึกษาต่างๆพี่ใช้รุ่นไหนดีจะแต่งแบบไหนพี่ต้องแต่งยังไงบ้างนะครับก็โทรหาก๊อฟได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ